อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วิชาอัคลากนะคะ ชั้นอนุบาลสาม วันนี้เราก็จะมาเรียนดูอาใหม่กัน เป็นดูอาสวมใส่เสื้อผ้า อ่าทำไมเราต้องมีการอ่านดูอา เราต้องมีการอ่านดูอาเมื่อเราสวมใส่เสื้อผ้า ก็เพื่อเป็นการขอบคุณอัลลอฮฺตะอาลา ที่พระองค์ได้ให้เสื้อผ้าให้เราได้สวมใส่ มากมายเลย ทั้งเสื้อกางเกง ผ้าคลุมหัว หลายชุดเลยที่เรามีสวมใส่กัน และเพื่อเป็นการทำตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะให้นักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนอ่านดุอาตามคุณครูนะคะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี เอาอีกทีค่ะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี เราจะมาอ่านสีน้ำเงินกันก่อนนะคะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี ฮาซัสซาบะ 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 เอาย้อนอีกที อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี ฮาซัสซาบะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี ฮาซัสซาบะ เอานักเรียนอ่านสีน้ำเงินเองเลยค่ะ ฮาซัสซาบะ วะรอซะกอนีฮิ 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 มินฆอยริฮาวลิมมินนี มินฆอยริฮาวลิมมินนี วะรอซะกอนีฮิ มินฆอยริฮาวลิมมินนี วะลากูวะ เอาย้อนอีกทีนะคะอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี ฮาซัสซาบะ วะรอซะกอนีฮิ มินฆอยริฮาวลิมมินนี วะลากูวะ เอาอีกทีค่ะดูอาสวมใส่เสื้อผ้า อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีกะซานี ฮาซัสซาบะ วะรอซะกอนีฮิ มินฆอยริฮาวลิมมินนี วะลากูวะ ค่ะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนเปิดฟัง บ่อยๆนะคะแล้วอ่านตามครู บ่อยๆนักเรียนจะจำได้นะคะอินชาอัลลอฮ์อ้าว ท่านนบีมารยาทของท่านนบีสวมใส่เสื้อผ้าอ้าวนักเรียนลองไปหยิบเสื้อผ้ามาสิคะของนักเรียนที่อยู่ในลิ้นชักอยู่ในตู้ อ่า อ่าลองไปหยิบมาเลย อ้าวนักเรียนนักเรียนหยิบเสื้อผ้ามาแล้วใช่ไหมคะ อ้าวเริ่มใส่มือเริ่มใส่ด้วยข้างขวาก่อนเลยแขนขวา ตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใส่มือข้างขวาเลยค่ะ ต่อมาข้างซ้าย มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์